เห็ดขาสีชมพูค่ะพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องว่าเห็ดหยังนี่ฮะ เห็ดหยังนี่ค่ะพี่น้อง ผู้ใดฮู้จักนี่ว่ามันกินเป็นบ่ นี่แม่ค่ะพี่น้อง นี่แต่กินเป็นบ่เป็นย่าจ๋าก็ต้องเอามือจกเบิ่งล้วงเบิ่งแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง นี่ กินเป็นบ่คะนี่ นี่ค่ะพี่น้องเห็ดหยังบุย่าจ๋าบ่รู้ ย่าจ๋าบ่รู้พี่น้องแต่ว่า โอ้ยหลายคักพุ่นน่ะ เงาบักใหญ่เลยพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเกิดเป็นเงาเลยพี่น้อง พุ่นแหมพี่น้องมันเป็นเห็ดกินเป็นบ่บุ แต่ว่าย่าจ๋าบ่รู้แต่ว่าอ่อนซ้อนมันแหมพุ่นน่ะ แห้งๆมันยังเกิดอยู่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง มากินบ่เฮาบ่รู้จักก็บ่เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เกิดอยู่ตอเป็นเห็ดตอเห็ดขอนนั่นแหละ แต่เฮาบ่เอาเฮาบ่กินเฮากินบ่เป็นเฮาก็บ่เอา งัดให้พี่ให้น้องเบิ่งซื่อๆค่ะพี่น้อง ก่อนเฮาสิกินเฮาก็ต้องพิจารณาเฮาก็ต้องเรียนรู้หลายๆเนาะพี่น้องเนาะเห็ดเฮาเคยกินเฮาค่อยกิน บ่เอาชีวิตมาเสี่ยงไกลปานนี้เด้อเนาะ โอเคไหมพี่ให้น้องเบิ่งชมนำกันค่ะ เด้ อันนั้นสวาม ที่พี่น้อง ยายจ๋าบ่เคยกินยายจ๋าบ่รู้จักค่ะพี่น้องบ่เอาดอกเนาะ นี่ค่ะเนี่ยพุ่นน่ะหลังมันก็ดำกะมุมกะเมา พุ่นน่ะ หลายค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ หลายพี่น้องหลาย พุ่นน่ะเบิ่งน่ะ ค่ะ เอากะ คลิปนี้ผู้ใดมาเข้าป่านำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแหน่เด้อค่ะย่าจ๋าสวีเดนค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ